สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ชีวิตดีที่บ้านนาพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นานะครับ เนี่ยครับวันนี้ผม ได้ หญ้าแฝกหอมมานะครับคุณผู้ชม ผมสั่งออนไลน์มานะครับ7มัดมัดละ50ต้นนี่279 บาทนะครับคุณผู้ชมครับสั่งตรงมาจากจังหวัดอุบลราชธานี มาถึงจังหวัดบุรีรัมย์บ้านผมเมื่อวานตอนบ่ายๆนะครับ วันนี้นะครับผมได้ปลูกลงไปแล้วนะครับ ทั้งหมด3มัด นะครับยังเหลืออยู่ทั้งหมด4มัดนะครับ นี่ครับวันนี้ผมจะแนะนำคุณผู้ชมนะครับว่าในพื้นที่ที่เป็น ดินเหนียวบวกกับ มีลูกรังด้วยนะครับนี่ครับดินของผมนี่จะมีดินเป็นดินเหนียวเหนียวเลยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ลูกรังนะครับแล้วก็มีการขุดสระใหม่นะครับนี่ครับ สภาพสระใหม่ของผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมขุดในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้นะครับ พฤษภาคมแล้วนะครับก็ เวลาผ่านไป1เดือนนิดๆนะครับก็ได้เวลาแล้วนะครับฝนก็เริ่มลงมาแล้วนะครับ ถ้าพื้นที่ที่เป็นดินเหนียวบวกลูกรังแบบนี้นะครับเราจะปลูกหญ้าแฝกในวันที่มันฝนไม่ตกแบบนี้ทำยังไงนะครับ ผมจะบอกว่ายุทธศาสตร์ของผมนี่ อาจจะช่วยคุณผู้ชมได้นะครับนั่นก็คือ นะครับบริเวณข้างๆนี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับหลังจากขุดสระใหม่ผมซื้อขี้วัวนะครับให้เขามาช่วยเทนะครับรอบๆเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ เป็นชั้นๆเลยนะครับชั้นล่างผมก็เทนะครับ ชั้นบนนี่ผมก็เทนะครับที่ผมปักหลักไว้นี่ผมจะปลูกต้นไม้ป่านะครับในระยะต่อไปนี่ต้นไม้ป่าที่ผม อาจจะปลูกเนี่ยจะถูกลงตามแถวนี้ทั้งหมดนะครับตามหลักที่ผมฝังไว้นี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับผมจะปลูกหญ้าแฝกนะครับ หญ้าแฝกที่ผมใช้ก็คือเป็นหญ้าแฝกหอมนะครับหญ้าแฝกชนิดนี้มีคุณสมบัติพิเศษก็คือใบมันจะไม่คมนะครับปกติแล้วใบหญ้าแฝกนะครับชุดก่อนที่ผมซื้อมานะครับเอามาปลูกป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดินนี่มันจะ คมนะครับจับนี่บาดมือเลยนะครับแต่ว่า อันนี้ที่เขาโฆษณาก็คือหญ้าแฝกหอมนะครับใบมันจะไม่คมสามารถจับรูดได้ไม่บาดมือนะครับ วิธีการนะครับในการปลูกของผมก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับคุณ เอาจอบมาขุดนะครับ ขุดลงไปขุดลงไปนะครับ ที่จริงนะครับระยะห่างระหว่างต้นนี่มันควรที่จะเอาอีกต้นหนึ่งตรงกลางเนาะนะครับเพื่อให้มันยึดหน้าดินได้เร็วขึ้น นะครับระยะจำนวนต้นให้มันมากขึ้นแต่ว่าผมเนี่ยเนื่องจากว่าผมสั่งมาแล้ว คำนวณผิดพลาดไปนะครับก็เลยได้ระยะประมาณสัก 20-30 เซนต่อ1ต้น ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับคุณผู้ชม ขุดเอาจอบขุดปุ๊บนะครับเป็นหลุมพอประมาณสักประมาณเท่านี้ผมก็เอาหญ้าแฝกวางลงไปนะครับเอาดินเก่านะครับบวกกับดินนี่ครับคุณผู้ชมครับ ไอ ปุ๋ยนะครับขี้วัวนะครับที่ผมเอามาไว้นี่เอามากลบเห็นไหมครับ การเอาขี้วัวมาวางไว้นี่นะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับบริเวณนี้ดินนี่เห็นไหมครับ ฝนไม่ตกมา 2-3 วันนี่เห็นไหมครับดิน แต่บริเวณนี้นะครับคุณผู้ชมดูสิครับความชุ่มชื้นมันแตกต่างกันมากนะครับเห็นไหมครับ ผมเอาจอบขุดขึ้นไปเนี่ยใส่นะครับ ความชุ่มชื้นมันแตกต่างกันมากบริเวณนี้นะครับไม่ค่อยมีหญ้ามีอะไรนะครับแต่บริเวณนี้นี่มีหญ้ามี นี่ครับผักบุ้งมีต้นข้าวนะครับเขียวขจีดีมาก นั่นหมายความว่ายุทธศาสตร์ที่เราวางไว้นะครับได้ผล นั่นก็คือเอาขี้วัวมาวางไว้ก่อนที่เราจะปลูกอะไรทุกอย่าง นะครับ อาจจะเสียเงินเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับแต่เพื่อพืชพันธุ์ที่เราจะปลูกในอนาคตถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ และตอนนี้ผมก็ได้ลงหญ้าแฝกไปแล้วนะครับ ผมขุดในช่วงเวลาเช้าๆนะครับผมมาถึง 7:10 น.นะครับขุดไปนะครับ ใช้เวลาประมาณสักไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับคุณผู้ชม ก็ได้ครึ่งหนึ่งนะครับจากตรงนี้นะครับมาถึงตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับครึ่งชั่วโมงเสร็จสับภารกิจ นะครับพอปลูกเสร็จปุ๊บผมก็ไม่รู้ว่าฟ้าฝนมันจะมาไหมวันนี้ปกตินะครับมันก็คงจะมานะครับ ดูพยากรณ์อากาศแล้วมันคงจะมาแต่ว่าเพื่อความชัวร์นะครับ ผมก็ไปตักน้ำที่ผม มีอยู่ในบริเวณนั้นนะครับ ตักใส่คุถังมาแล้วก็มา ครับรดมันนะครับ ก็เสียพลังงานไปนิดหน่อยนะครับแต่ก็เพื่อ ให้ต้นหญ้าแฝกของเราที่เราซื้อมานะครับยืนยันว่ามันจะรอดแน่นอนถ้าเราทำแบบนี้นะครับผมก็ยอมนะครับ ในระยะต่อไปนะครับผมก็ฝันไว้ว่านะครับหญ้าแฝกนี่อันมีรากยาวได้ถึง 4-5 เมตรนะครับซึ่งสระผมนี่ก็ประมาณสัก3 เมตรครึ่ง4 เมตรนะครับ ก็คงจะยึดเกาะหน้าดินได้เป็นอย่างดีเพราะว่ารากหญ้าแฝกมันจะแตกออกไปแล้วมันก็จะยังรากลึกลงไปนะครับมันก็จะเป็นข่ายลักษณะคล้ายๆกับ ถ้าเทียบไปก็เหมือนกับแหเนาะคุณผู้ชมนะครับสานกันออกไปนะครับ หลายๆพลังหลายๆต้นนะครับรวมกันก็จะ กลายเป็นลักษณะของร่างแหนะครับสานกันเต็มไปหมดบริเวณนี้ฝนตกมาขนาดไหนนะครับน้ำที่มันเคยทรงเคยเซาะเนี่ยบริเวณนั้นนะครับ จะมีร่องน้ำที่เซาะนี่อย่างบริเวณนี้เห็นไหมครับ จะเป็นแถบๆร่องน้ำที่มันเซาะลงไปนี่ครับ เมื่อรากหญ้าแฝกมันได้เดินนะครับมันได้ทำงานมันก็จะช่วยยึดเกาะ ได้เป็นอย่างดีนะครับนอกจากการยึดเกาะหน้าดินไม่ให้พังทลายแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่หญ้าแฝกมันจะให้เราได้ก็คือ ใบเนี่ยหญ้าแฝกนี่ควรตัดบ่อยๆนะครับ อย่างน้อยๆก็ปีละครั้งสองครั้งก็ยังดีนะครับ ใบของมันที่เอาไปคลุมเนี่ยบริเวณนี้ผมจะปลูกต้นไม้นะครับผมจะตัดเอาใบหญ้าแฝกจากบริเวณนี้ไปคลุมโคนต้นไม้นะครับเพื่อนะครับ ได้ทั้งเป็นปุ๋ยด้วยแล้วก็ลดความ แห้งแล้งของหน้าดินด้วยนะครับจะเป็นการทำให้รักษาความชุ่มชื้นนะครับให้กับหน้าดินบริเวณที่ผมจะปลูกต้นไม้นะครับเป็นการวางแผน2ต่อ นะครับ หญ้าแฝกเนี่ยนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมหญ้าแฝกนี้ยังสามารถเอาไป ไผ่หญ้าได้ด้วยนะครับเป็นบริเวณหลังคาเนี่ยอย่างสมมติหลังคาตรงนี้เนาะ ปกติแล้วเราจะใช้หญ้าคานะครับหญ้าคาเนี่ยใช้ได้ประมาณสัก3 ปีนะครับ3 ปีหรือ4 ปีแต่หญ้าแฝกนี่จะยาวกว่าหญ้าคานะครับ สามารถใช้ได้5 ปีเลยนะครับคุณผู้ชม ก็แล้วก็หญ้าแฝกนี่มันเนื่องจากว่ามันเหนียวเนาะคุณผู้ชมเนาะ มันเหนียวมันมีความ นะครับ อยู่ได้นานกว่าหญ้าคานะครับ ฉะนั้นนะครับ ก็ถ้าท่านใดนะครับ อยากจะมาเกี่ยวหญ้าแฝกของผมไปมุงไปเอาเป็นทำเป็นไอ้ นะครับไผ่หญ้าขายก็ไม่ว่ากันนะครับ บริเวณนี้ผมก็จะเปิดให้คนมาเกี่ยวได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีใครมาเกี่ยวผมก็จะเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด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 นะครับหอบไปใส่โคนต้นไม้บริเวณที่ผมวางแผนที่จะปลูกไว้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการวางแผนนะครับคุณผู้ชมครับ อนาคตนี่แน่นอนแหละครับ ฝนใหญ่มันอาจจะมาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเราปลูกอันนี้ไว้ก่อนนะครับ ป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดินไว้ก่อน สระที่เราขุดไว้มันก็จะคงรูปอยู่ได้นานหลายปีนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ทำนะครับ โดยเฉพาะบริเวณท่านพื้นที่ท่านใดที่เป็น ดินร่วนมากๆ หรือว่าร่วนปนทรายหรือทรายมากๆนี่นะครับ มันก็จะชะล้างลงไป คงรูปได้อยู่ได้แป๊บเดียวนะครับ แต่สระผมนี่โชคดีอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเป็นสระที่ ประกอบด้วยดินลูกรังนะครับ ประกอบกับดินเหนียวเห็นไหมครับ บริเวณนั้นก็จะเป็นลูกรังเห็นชัดเจน นะครับ ประกอบกับดินเหนียวสีเหลืองๆเลยนะครับ สารอาหารอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่ากับบริเวณที่เป็นดินร่วนดินอื่นๆนะครับ แต่ว่า แน่นอนว่านะครับ คงรูปสระได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราค่อยบำรุงดินเอา โดยใช้ยุทธศาสตร์เอาขี้วัวมาเทแบบผมนี่เลย นะครับ นี่ครับ ถือว่าวันนี้นะครับ ผมได้ทำงานออกกำลังกายแล้วกินข้าวเช้าอร่อยอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวถ้าขยันตอนเย็นผมจะมาอีกนะครับ ครึ่งหนึ่งจากฝั่งนี้ไปหาฝั่งนี้ แล้วก็ไปหาฝั่งนู้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมช่องชีวิตดีที่บ้านนาของผมนะครับ ผมก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการทำการเกษตรนะครับ แล้วก็การใช้ชีวิตต่างๆ ที่ ผมได้ไปพบเจอนะครับ สิ่งดีๆก็จะนำเสนอคุณผู้ชมต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้โดยการกด Subscribe นะครับ กด ถูกใจให้ผมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองมีความสุขครับ สวัสดีครับ